สนองนโยบายรัฐร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย ทพว กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย พช และบริษัทปตท.จำกัดมหาชนร่วมพิธีลงนามในบันทึกความร่วมมือโครงการจัดตั้งศูนย์บริการข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวและจำหน่ายสินค้าท้องถิ่นทั่วประเทศในพื้นที่สถานีบริการน้ำมันปตท.ภายใต้ชื่อประชารัฐสุขใจ Shop เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าพื้นบ้านและการท่องเที่ยวในท้องถิ่นกระจายรายได้ให้ชุมชนและช่วยเหลือสังคมอย่างยั่งยืนโดยนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวถึงความร่วมมือในการเปิดร้านประชารัฐสุขใจ Shop ครั้งนี้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะให้การสนับสนุนด้านงบประมาณในการจัดตั้งร้านทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แห่งทั่วประเทศและดูแลเรื่องการโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้รู้จักในวงกว้างรวมทั้งการสนับสนุนข้อมูลด้านการท่องเที่ยวพร้อมร่วมฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ในการให้ข้อมูลแก่นักท่องเที่ยวและมอบหมายให้สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในแต่ละจังหวัดประสานงานคัดเลือกสินค้าที่มีศักยภาพมาจำหน่ายในร้านซึ่งร้านประชารัฐสุขใจ Shop ถือเป็นการตอบสนองพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศที่มีการใช้จ่ายในการซื้อสินค้าของที่ระลึกถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อาหารและเครื่องดื่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการเดินทางนั้นนักท่องเที่ยวชื่นชอบการเดินทางด้วยรถยนต์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดจึงมั่นใจว่าร้านประชารัฐสุขใจ Shop จะสามารถบริการนักท่องเที่ยวได้อย่างครบถ้วนสำหรับการร่วมมือจากหลายองค์กรในโครงการนี้ปตท.ในฐานะสถานีบริการด้านพลังงานที่มีเครือข่ายทั่วประเทศยินดีสนับสนุนในพื้นที่ของสถานีบริการน้ำมันทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด สถานีเพื่อให้เป็นจุดตั้งโครงการเป็นระยะเวลา สาม ปีโดยไม่คิดค่าตอบแทนการใช้พื้นที่ในส่วนของหน่วยงานอื่นๆจะช่วยคัดเลือกผู้เข้าร่วมโครงการคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดเพื่อเป็นจุดขายซึ่งปัจจุบันได้มีการจัดเกรดสินค้าเกรด A และเกรด B สามารถส่งไปวางจำหน่ายในร้านประชารัฐได้เลยส่วนเกรดที่รองลงมาจะนำไปปรับปรุงพัฒนาทั้งตัวสินค้าและรูปแบบของบรรจุภัณฑ์ให้มีความสวยงามและดึงดูดใจมากขึ้นทั้งนี้ยังมีหน่วยงานที่จะดูแลบริหารจัดการร้านค้าให้เดินหน้าต่อไปอย่างยั่งยืนโดยรูปแบบของการพึ่งพาตนเองหน่วยงานหรือเครือข่าย โอท็อป ในแต่ละจังหวัดจะทำหน้าที่ขับเคลื่อนการดำเนินงานร่วมกันนอกจากนี้ทพว.จะเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนเงินทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และ โอท็อป ในโครงการนี้อย่างเต็มที่เพื่อใช้ในการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์หรือเป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการและสนับสนุนงานด้านการพัฒนาผู้ประกอบการทางด้านบริหารการตลาดและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านต่างๆเพื่อคัดเลือกผู้ประกอบการที่มีศักยภาพเข้าสู่โครงการสร้างความยั่งยืนให้กับกลุ่ม เอส เอ็ม อี ต่อไป
สำหรับร้านประชารัฐสุขใจ Shop นะครับก็เป็นความร่วมมือแล้วระหว่างหลายหน่วยงานด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นปตท สสว กระทรวงมหาดไทย แล้วก็ททเองนะครับในการที่จะ ช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจในระดับฐานรากนะครับเนื่องจากว่าเรามองว่าร้านประชารัฐสุขใจ Shop นั้นจะเป็นแหล่งระบายสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้า โอท็อป เอส เอ็ม อี แล้วก็ผลิตผลทางการเกษตรนะครับซึ่งก็คาดหวังว่าจะช่วยเพิ่มพูนรายได้แล้วก็เป็นที่จำหน่ายสินค้าให้กับพี่น้องประชาชน รวมทั้งนักเดินทางท่องเที่ยวนะครับที่ที่เราคิดว่าน่าจะทำเสร็จเนี่ยภายในเดือนมีนาคมนี้ครับเออจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากสินค้าที่ทางเราให้ทางพื้นที่หรือให้ชาวบ้านนะครับเอามาจำหน่ายโดยรับความร่วมมือจากทางปตทในการเอื้อเฟื้อสถานที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีจุดบริการให้ข้อมูลด้านการท่องเที่ยวนะครับซึ่งผู้ที่เดินทางท่องเที่ยวก็ไปก็จะรู้ว่าณจุดตรงนั้นเนี่ยสามารถเดินทางติดต่อไปที่ไหนได้บ้างนะครับก็จะทำให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างตัวสินค้ากับสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ครับ
เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในความร่วมมือระหว่างหน่วยงานราชการ ในการสร้างสรรค์สร้างพลังในการทำความดีให้กับประเทศชาติ และสร้างประโยชน์ให้กับประชาชน ตอบรับนโยบายประชารัฐของรัฐบาล สนับสนุนวิสัยทัศน์ มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนของรัฐบาล ในการกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศ เพื่อพัฒนาทั้งด้านเสถียรภาพ ความสงบสุข เศรษฐกิจที่เข้มแข็งของประเทศไทยอย่างยั่งยืน ติดตามให้การสนับสนุนสินค้าไทยในร้านประชารัฐสุขใจ Shop ที่สถานีบริการน้ำมันปตทหนึ่งร้อยสี่สิบแปด แห่งทั่วประเทศ